สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตนนะครับอยู่เฮือนอยู่ซ่านเจ้าของนี่ละนะครับพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไสเด้อครับมื้อนี้เด้อ ช่วงนี้ฝนตกครับพี่น้องครับ ออกถ่ายถ้ำทั้งนอกยากมื้อนี้ก็สิอาสานะครับพี่น้องเนาะถ่ายถ้ำ ตั๊กแตนเป็นสารคดีให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อายุเพิ่น พี่น้องมื้อนี้17มื้อแล้วเด้อครับเด้อ กิน โอ้กินดีเด้อพี่น้องเด้อกินเก่งคักนะฮะ นี่ครับ มองผ่านกล่องมองผ่านนะครับ วิดีโออาจสิบ่ปานใดครับพี่น้องครับเนาะ แต่ว่าเปิดผ้าเขามาเบิ่งจังซี่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนหลาย ความสวยงามนะครับเสียงแหนหญ้าเสียงแหนใบตองกกใบตอง กล้วยพี่น้องดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดนะครับพี่น้องก็หลายโตต่อหลายโตมันก็เสียงดังกันสนั่นเลยบัด นี่แหละเขาเอิ้นว่าความสุขนะครับพี่น้องเนาะ เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากมาตอนกันนะครับพี่น้อง ซื้อไข่มาฝาก ขีดครึ่งนะครับ หลายอยู่เด้พี่น้อง ถือว่าหลายอยู่เด้ครับ จับเต็มหมดแล้วพี่น้อง กะ มีตายน้ำพี่น้องครับ หนึ่ง เนื่องจาก นะครับกำลังหลอกขาบอ่อนๆ หมูกับมากัดเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ สองบางเทื่อกินหลายนะครับ กินบ่หยุดบ่หย่อนท้องอืด ตายก็มีนะครับพี่น้องนี่ครับ ตัวมันตายนะครับ หมูกัดเพิ่นนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ขาดหญ้าอย่าให้ขาด อาหารนะครับพี่น้องพวกใบตองพวกหญ้าใบตองกล้วยนะครับ นี่ครับ เป็นแดงๆเป็นดำๆเลยพี่น้อง ขี่เพิ่นเด้อที่เห็นนี่ขี่เพิ่นนะครับพี่น้อง ตั้งแต่เลี้ยงมาออกไปเทื่อนึงแล้วครับ ออกไปได้คู่นึงอะพี่น้อง เปิดผ้าโดนก็บ่ได้เด้เพิ่นเต้นออก บ่าวทัดนำมาฝากมาตอนนะครับ มันคือดังแท้ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนบ่าวทัดก็เลยไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอู้คนก็เบิ่งดีคักพี่น้อง คลิปละ4-5,000คลิปละหมื่นกว่า นะครับ นี่เด้อครับเด้อ เปรียบเทียบใส่กับผู้ติดตามช่องนะครับพี่น้องครับยอดดูนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูเก่งดูดีนะครับพี่น้องการกินของเพิ่น ก็จะแหนใบตองกล้วยแนวนี้แหละครับพี่น้องนี่ครับมักแห้งใบตองกล้วยเนี่ยโอ้จะมันมักหลาย กินง่ายครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้กำลังโตเป็นงามงามๆเลยพี่น้องใส่สุดเกาะห่มเกาะอย่างดี หญ้านี่บ่ปานใดดอกนี่หญ้านี่ก็กินอยู่หัดกินบ่ปานใดนะครับ แต่ว่าใบตองกล้วยนี่มีเท่าใดก็บ่ยั่ง สำหรับคลิปนี้ บ่าวทัดกะ นำมาฝากมาตอนเป็นคลิปนะครับ ต่อจากช่วงที่ว่าอายุ11มื้อเนาะ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์มั้งนี่พี่น้องครับเพิ่นปนมานำพี่น้องนี่ครับ ตัวบักใหญ่เลยนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับพี่น้อง ตัวบักเองเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตั๊กแตนอีหยังดอกนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง ต่างจากหมู่อยู่เด้อ ใส่เพิ่นต่างจากหมู่3เท่าตัวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ นำมาฝากมาต้อนนะครับเป็นการรีวิวให้พี่น้องหูได้เห็นนะครับพี่น้องเนาะ ในช่วงอายุ17มื้อนะครับ นี่นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัศน์ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับตั๊กแตนเลี้ยงง่ายบ่นะครับมีพี่น้องถามมา เลี้ยงง่ายอยู่นะครับเด้อถ้าบ่มีหญ้าอย่าเลี้ยงนะครับ ถ้ามีหญ้านี่เลี้ยงเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินหัวอาหารนะครับ เขากินหญ้ากินใบตองกล้วยนะครับพี่น้องครับเป็นหลัก นะครับเด้อ หญ้าเป็นหลักเลยนะฮะ นี่ครับ ช่วงนี้บ่าวทัดก็บ่ได้ค่อยได้ให้อาหารดูเด้ ให้เช้าแลงเช้าแลงกับพ่อนะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะเอาหญ้าไม้มาถมหญ้าเก่าไว้จังซี่ล่ะ นะครับพี่น้องเนาะ โอ้ยหลายอยู่เด้อขีดครึ่งนะครับพี่น้อง คือว่าหลายอยู่เด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้บ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณที่ไลค์ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ